ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านพี่กายนะครับ มาทำอะไรทุกคนก็คงไม่ต้องสืบคนดูท้องฟ้าสิครับ พระอาทิตย์เนี่ยกำลังยิ้มให้ผม เลิกงามยามดีที่ผมจะต้องชนะพี่กายในวันนี้ EP นี้คงเป็น EP สุดท้ายแล้วล่ะครับเพราะว่า EP 7ผมชนะพี่กายแน่นอน เพราะเรามีแผนใช่ไหมพี่อาม
ใช่
จับมือ คือแผนเนี้ยง่ายๆได้ผลลัพธ์ 100% ผมกับพี่อาร์มจะลุมพี่กายแค่นั้นแหละครับ เอ้ยไม่เรียกว่าลุมสิเรียกว่าร่วมมือกัน จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ พี่อาร์มมานี่หน่อยพี่อาร์ม
โอเค
มัน เดี๋ยวผมกับพี่อาร์มจะนั่งหลบอยู่นี้นะครับและเดี๋ยวโอเนี่ยจะไปท้าพี่กายให้พี่อาร์มนั่งไว้ก่อนนะพี่ ท้านิดนึง
เดี๋ยวพี่ลุกไปตรงนี้
โอเค ออกไปเรียกก่อนพี่ดูกล้องให้นะ
โอเคโอเค
กาย มาหนึ่งผมอ่ะ ก็ที่ผมบอกว่าจะมาท้าพี่ทุกเดือนไง
1-1
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยว
ถ่ายคลิป1-1 EP ไหนเนี่ย
EP 7นะคะ
EP ที่แล้วทำไว้แสบนะไอ้น้อง เอากินมาเกียน
คลิปนี้คือ EP สุดท้ายแล้วเพราะผมตบพี่ได้ละ
เอาให้มันได้สักทีเถอะ ครั้งที่แล้วก็เอากิจงานมาช่วย เหมือนเก่งอะครับ
อะไร
เลขห้องมา
พี่หนึ่ง อ้าวมาเลย มาพี่36923
อันแน่ จะเล่นมุกเดิมๆกี่รอบมันก็ไม่ได้ผลหรอกไอ้น้อง พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนเองจะทำอย่างเงี้ยเร็วไป10 ปี ดูมาเพชร มันจะเอาเข้ามาลุม
กดไม่ทัน
โอ้โห อ่อน มันเร็วไป10 ปีไอ้น้อง
โอ้ อะไรเนี่ย
ไปฮะไปฮะมาไปหนึ่งหนึ่งกันเองแล้วโอหงิดโพคินออกแล้ว
เอาพี่ มาหนึ่งหนึ่งก่อน
คำพูดสนิทดีนั่นมันเรียกว่าหนึ่งหนึ่งหรอครับ
อันนี้หนึ่งหนึ่งแหละ พี่อาร์มออกไปเลยพี่อาร์มมา
ยางงาม
ศึก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่ซื้อแล้วเราอ่ะ
ปิดเครื่องละ
ออกแล้วออกแล้ว
พี่ออกไปไหนอ่ะ
รอกด
มาเนี่ยเร่งมาเนี่ย
โอเคพี่14272เข้าไปเลยพี่
เหมือนรีบอะครับ1 4 2
72ใช่แล้ว สองเอ้ย อะไรวะ
แจ๊บ
เอ้ยเอ้ย ดูดิ เอ้ย
อะไรวะ
พี่ไปเตรียมกันในห้องน้ำเหรอ
เป็นแค่เกียร์น้อยอย่ามาลองดีกับมืออาชีพไอ้น้อง
ใช่
ไปสั่งสอนเด็กมันหน่อย
ได้
ทั้งคู่เลย เฮ้ยเลยนะไอ้แจ๊บ
ได้เลย
แผนเด็ก
เขาซ้อนแผนเราโอ
เอ้ยเจอ
เราโดนซ้อนแผนว่ะ
ง่ายเกินครับทุกคน
เราเตรียมการมาดีเลยพี่เราไม่แพ้หรอก
โอ้โหมีจะทำเป็นคอมโบลูยี่แล้วเต็มเหรอ
มา
แย่แล้ว
ไม่ต้องใจคือผมอยากจะบอกว่าจริงๆผมไม่ต้องเอาแจ๊บมาสวนกับการเกียนนี้ก็ได้นะครับคนเดียวก็น่าจะไหวอะนะ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอตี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 
จริงเหรอจริงเหรอ
เอาไปก่อนหนึ่งบาท
ฟาร์มฟาร์มพี่ฟาร์ม เอาไปก่อนสองบาท
โอ้มาหลอดวิ่งเร็วจังวะ
แต่พี่มีกระโดดมาโชว์คอมโบหน่อยเจ๊
อุ้ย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 มาหลอดดิโอวางโอวางโอวาง
วางแล้ว
ก็แตกแล้วอะครับโอ้
วางแล้ว
โอ้ย
เย้
มือการหยิบละมั้ง
มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยโอวางโอวาง
วางแล้วพี่วางแล้ว
ไปไปไปโอไปโอไปโอ้
พี่รอผมก่อนดี
โอ้ไปไม่รอพี่เลย
จะมารุมกายหงิด
โอ้ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย
เอาแล้วแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ไงไม่เห็นหนอ
ไหนอ๋อ
เพื่อ
โดดมันติดโดดมันติด
เอ๊ะติดเขือ
มาดิครับ
พี่โดดแล้วพี่โดดแล้ว
มี
วางแล้ววางแล้ว
โอเคโอเคโอเคยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงยิงยิงไป
ไปไหน
อุ้ยเอ้า
เอาพี่ไม่โดดอ่ะ
โดนตัน
พี่ดูโอ้โหเขาป่วนป่าเราสบายใจเลย ป่วนป่าเราสบายใจยังอ่ะ พี่ชอย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอหงิดเด็กเทพโอหงิดเด็กเทพอ้าวทิ้งเพื่อนแบบนี้ทิ้งเพื่อนแบบนี้เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้ฆ่าฆ่าฆ่า
เย้
โอ้โหแข็งเกิน โอ้
เต็มมาเต็มมาเต็มมา
ยไปไงเรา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  กระโดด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 โอ้โอ้ตามตาม ตาม อุ้ยกลับไม่ทัน
เอา
อุ้ยกลับไม่ทัน
เรียกว่าเป็นเทคนิค
สวยสวยโอ้
ไอ้พี่ดีจอสี
เอ้าโดดออกวงเฉยโอ้
ไม่ช้ำไม่ช้ำเอาแตกแตกแล้ว
ไม่แตก อะไรของพี่เนี่ยมันพี่โดดออกวงอะ
ของนี้มันมีผิดพลาดกันได้นะ
ไหนพี่เอาฟาร์มมาไหมเนี่ยพี่ไม่ฟาร์มเลย
เอาเหรอ มันเป็นสไตล์โอ้
มาพี่ เอามังกรเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคนอยู่ในพุ่มนะ
เปิดตีแล้วโอวางโอวางสวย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 แต่น่าจะตายก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ดู
อ้าวกลับมา
ไว้อุ้ยโอ้ยกลับมาทำไม โอเคโอเคโอเคมีวางรอเลยสวยเอ้ยสวย
พี่โดดแล้วพี่โดดแล้ว
แจ๊บฝั่งนี้แจ๊บ
สวยสวย
เอามาดิครับ
ว้าว
ดูไว้แล้วแจ๊บ
โอ้
เอ้ย
ต่อ
อุ้ยอุ้ยมันซ้อนแผนโอ้โห
ฟังเหรอฟังเหรอมันเก่งเหรอครับ แจ๊บตายนะลูก
มาดิ มาดิ
อย่าไอโออย่าไปยอม
เปิดไม่ทันเปิดไม่ทัน
แล้วป้อมมาโอ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
พี่ไปฟาร์ม พี่ไปฟาร์มบ้างไป อะไรอ่ะอย่านะอย่านะ ลงในพุ่มนะยีน่ายีน่าแอบอยู่เห็นอยู่ นี่เป็นไงล่ะเปิดบ่อแล้วเปิดบ่อแล้ว
สวยโอ้โอ้โหเขาโดดกลางบ่อเลยว่ะโอ้วิ่งไปไม่ได้
พี่หนีไปดิ
โอ้วิ่งอยู่
ไปดิพี่ปอนเต็ม
แจ๊บผ่านมา
โอ้โหถึงกับต้องหนีอะครับ
ถึงกับต้อง
โอ้ยชอบผิดว่าชอบผิดทางชอบผิดทางตีตี
เฮ้ยโดนโดนนะโอ้
ตี
เอาแจ๊บ
โอ้
โอ้จะไปถึงจังวะ
แตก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 
เราแตกเราแตกไปถอยถอย อ๋ออู้ดูขอโทษขอโทษ
โดนนะโดนนะ
พี่ โชว์สเต็ปที่ลำเรียนมาหน่อย
อันนี้ไม่เอาแล้วไม่กลับแล้ว
มาแล้ว
เอาโอ้
อ้าวกำมาคนเดียว แจ๊บแตกอะลูก
มาดีครับ
ดูไว้ ดูไว้ดูไว้
ดูไว้ดูไว้โอเคดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่อย่างเฟี้ยวอะครับโชว์เลือดเต็มเหมือนเก่ง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มาดีครับมาดีครับจะยืนวัดก็ได้นะจะยืนวัดก็ได้นะ พี่ผมก็ตีให้ตายนะครับพี่ผมก็ตีให้ตายนะครับบอกให้อู้ไม่เอาไม่เอา เอ้ยไก่จะมาเหรอ
เพื่อ
ช้าไป10 ปี
ถามจริงว่าเพื่อ
ทุกคนดูดิครับเขาถึงกับต้องเอามังกรเพื่อหลบหลีกความโหด
ยังไม่ได้ตีสักตัวเลยไอ้หนุ่ม
ขอโทษ
お前はもう死んでいる。
มาดิครับโดนนะโดนนะโดนนะ
ออกโดนออกโดนออกโดน มาแล้ว
มาแล้วครั้งนี้โองิครั้งนี้โองิจะไม่โดนทิ้ง
มาดิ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 
ครั้งนี้โองิจะไม่โดนทิ้งจะเอาไก่เฮ้ยโองิจะตีไก่งิให้ตายเลย ไก่งิจะตีไก่โองิจะตีไก่งิให้ตายเลย
เฮ้ยได้ไงวะอ๋อ อุ้ยโดนหอกโดนหอก
อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้โอ้อีกทีเดียวอีกทีเดียว
ผมกลับมาแล้ว
ไม่ป่าดอ่ะ มันไม่ติด เกิน
ไปพี่เราต้องใส่ป้อมคือป้อมนึง
คอมโบเกียร์
เดี๋ยวผมแต่งให้เอาเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเลือดฟรี
โอเคเรามีบอกขึ้นที่อยู่อะไรอ่ะ เดี๋ยว
วางบ่อวางบ่อโอ้โอ้ป้อมยังไม่แตกเลย
วางแล้ววางแล้ว วางแล้ววางแล้ว
โอ้ย
คนเดียวพอไอ้น้องไม่ต้องเข้าบอเอาเข้า
ชอบผมครับ
save save โอ้ save save
ไอ้มีคนหลงมีคนหลงพี่มีคนหลง
ไอ้หลงไอ้หลง
ออกโดนเอ้ยไม่โดน
มีคนหลงมีคนหลงผมจะไม่ให้เขาไปถึงพี่ได้
ว้าว
เอาโอ้กลับไปแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
ปัง
อุ้ย อุ้ย
ปัง
หลุดวง
ตัวเดียวแล้ว
ไม่นะ Hello mother โอนี่จะไม่ยอม
จะไม่ยอมละโอนี่
โอนี่จะไม่ยอม
ปัง ปังเอส จบเลยดีป่ะ
โอ้ อย่าเพิ่งจบได้ไหมครับ จะจบเลยแล้วครับ
คอมโบโกงจังเลย
คือดาบเราพี่
อ้าวก็ว่าจะไม่จบนะแต่คลิปมันตีแรงเกินอะครับ
โอ้โห
พี่เกียร์ผมมาผมสอน1-1ไง โอ้โห
โอ้โหโอไม่แบกเลยว่ะดูสกอร์ดิ
ไปฝึก skill play เยอะๆไม่ต้องฝึกแล้วความเกรียนอ่ะเพราะว่าฝึกไปก็รู้ทันอยู่ดี
สงสัยว่า EP นี้จะไม่ใช่ EP สุดท้ายแล้วล่ะพี่
ว่าเองจะหนึ่งชนะพี่ป่านนั้นคงเป็นลุงกายหงิดแล้วอะ
โอ้โห
เออดีเรารอเขาเป็นลุงนะเขาจะได้เล่นไม่ไหว
ลุงกายหงิด
เรารอเขาเป็นลุง
เออพี่ไก่ให้คนเรียนดีนะ
แผนดี
แผนดีแผนดีเดี๋ยวรอตกตอนแก่
เป็นลุงกายหงิดก็เกือบลุงนั่นแหละ
เออวะ ไป
ไป โอเคก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อุ้ยโออ่อนว่ะ
Just an ordinary day. I was making my way. Who would have known? I